วันนี้จะไปเก็บเห็ด
Morning Good morning
Good morning พาพี่นัชชาไปผจญภัยอีก
นี่
นี่คุณวิลเลียม
<laughs> โอ้คนขับ Good morning
วันนี้วันนี้ไปผจญภัยไปหาเก็บเห็ดค่ะ
ไปหาเก็บเห็ดค่ะ
นี่
ที่ นิวซีแลนด์นะคะ วังกะเร บ้านคุณ นีน่ากับคุณวิลเลียม
เอ็ดแลนด์ทำค่ะ
อืมเอแลนด์พัมพาร์คที่วังกะเร Very beautiful place.
Beautiful เหมือนคนวิสิต
Beautiful place and have a lot of uh, <laughs> thing my favorite <laughs> เห็ด เห็ดขึ้นเต็มเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกเมื่อวันอ่า ฝนตกเมื่อวัน
เนี่ยมันแหมันมาชูมิสิ
เสาร์แรงมากอุ้ย
Yes.
stop ไหม
โอ้ we come back come back
Yes, okay.
เหรอ
Get on the way back.
อุ้ยเห็นแล้วเนี่ย ดอกแรกเนี่ย โอ้โห ตามทาง หญ้าเขียวขจีสวยมากเลย
อ่ะค่ะ
เพราะว่า เอ่อ สสถานที่เนี้ยมันเป็น private นะคะ คนอื่นเข้ามาไม่ได้ เขาอ่า จะเป็นบ้านมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆโตๆคนที่ว่าเขาเหมือนกับ
โอ้โอ้โอ้
อ่า
I look,
มีอันจะกิน
yeah.
<laughs> ก็มาซื้อบ้านหลังใหญ่ๆอ่าแล้วก็อายุมากแล้วเพื่อแบบว่า
เออ
อ่า พักผ่อนตอน วัยเกษียณนะคะ โชคดีมากเลยน้องนีน่าเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะพี่
อืม โชคดีมากเลยเออ
ถือว่าเป็นคำอวยพรนะคะเนี่ย ถือว่าเป็นคำอวยพร
เพราะว่าเนี่ย สุดยอดเลยบ้านน่าอยู่มาก แล้วก็ดูสิ มีของกินทุกชนิด ไม่ต้องใช้เงินเลยวันวันหนึ่ง
ไม่ต้องใช้เลย
<laughs> วันวันหนึ่งไม่ต้องใช้เงินเลย
ไม่ต้องใช้เลยพี่ซื้อแต่เนื้อ
อืม เพราะว่า
อู้นนเห็นขาวแล้วเห็นสีขาว
เห็ดก็เต็มอะไรผลไม้ สารพัดเลยมะนาว
โอ้ยถ้าพาไปไอร์แลนด์นะจะไปเก็บเออ
สวนกว้าง
เออลูกแพรเต็มเลยพี่
I don't know what this
แพรอะ
ดู สิหญ้าเขียว
man doing.
อืม
สดชื่นมาก
อากาศตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้า
อืมอากาศตอนเช้า
ให้ชมบรรยากาศตอนเช้าค่ะ
นี่อ่า
อืม
เริ่มฤดู autumn นะคะ
อ๋อถ้ำใช่ไหมพี่เริ่ม autumn แล้วเหรอ
อ autumn มันก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกจะสิ้น มันสิ้นแล้วแหละ autumn นั่นแหละ
อืม
เพราะว่ามันสิ้น summer แล้วไง
อ๋อ
End of summer between summer and autumn มาเลย
Oh, it is Watson's husband.
อ่าเอ่อเอ่อเอ่อ
The guy
The Jap- Japan lady husband.
ฟิลิปปินส์ เนี่ย Japan เนี่ย Japan เนี่ยดิ
อ๋อ
He come to help อ่ะ
Yeah.
help the
Try to make tidy or something.
make Thai
Oh, you've made...
เออ the whole be careful
Look, look, I cannot go down there anymore. Look what you've done.
เออเดี๋ยวดิ he done it โอ้
Oh,
ว้า
cannot go down that way again.
Yeah, cannot
อืม
Lucky I come with you today, I think.
yeah
ว่าปกติมาเองเหรอ
ปกติมาสองคนนั่นแหละแต่ว่าก็จะลงตรงนี้ได้ไงวันนี้เขาเขากวาด
อ๋อ
Okay, who's the gate opener?
เอาไว้เอาเปลี่ยนเกตพี่โทษที
โอเค
ได้
เอออุ้ย
เดี๋ยวพาพี่ณชาไปลุย
เออ
นี่เห็นไหมเห็นแล้วเห็นอ่ะโอ๊ยจะตบจะตบจะตบ
ว้าว
ตบครับเลย
ถ่ายถ่ายเลย
ลงมาเก็บได้เลยคุณพี่
เออ โอ้โหดูสิ
พาพี่ณชามาลุยเก็บเห็ด
นี่นี่นี่อ่ะ
อ่ะ
นี่นะคะ
พี่ณชามาลุยเก็บเห็ด
นี่นะคะอุ
พี่นู่นไปดูนู่น
้ย สวยงามมากดู
นู่น
นั่นนั่นนั่นดอกใหญ่ก่อนดอกใหญ่
<laughs> พี่ณชา
นี่ โอ้ โหอย่างนี้ไม่ให้เอาเหรอแต่ก็ชอบอ่ะ
นี่นะแล้วแต่พี่
ชอบทนุถนอม
แล้วแต่
ดูหันมา
เออนั่น ดูพี่ณชาเขาลุยขาเกงขาสั้นเลยนะอย่างนี้ไม่ต้องเอานะพี่แก่แล้ว เนี่ย
เหรอเออ
นี่นี่ดอกหนึ่ง
นี่ดู
เนี่ย
โอ้โหส่องมา
เนี่ย
ส่องมาส่องมาดอกตูมหูยแค่เอานี่ สามดอกดูดอกตูมโอ้
นั่นแหละ
my god อยู่ไทยสดเลย
นั่นเห็นไหมฝรั่งเขาเก็บเขาทิ้งเห็นไหมเขาไม่เอา
เออ
ฝรั่งเขาทิ้ง
ฝรั่งมันแมวสโตกกูกินกูชอบมันกรอบดี
เออมันไม่เอาไม่เอา นี่นี่ดอกนึงพี่แต่ดอกนั้นอย่าเอามันแก่
Somebody have been picking, Nina.
เนี่ยทำมาดีพินพี่กิ่ง
That is good.
เนี่ย
Then they not complain.
เนี่ย
อุ้ยแก่ที่ไหนยังสวยเลย
แก่คุณพี่
She said don't take the โอ sorry
ตรงนี้ย่อมย่อมเดี๋ยวพาไปข้างในนู่น พี่ชาเห็นไหม พี่ชานู่น
อ๋อถ้าแก่แล้วเอา
มองไปเห็นไหมขาวนู่น ไม่เอาไปเราไปทางนู่นน่ะมา มาไม่เอามันแก่ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ เฮ้ยมันจมดิน
มันแก่คุณพี่อย่าไปเอา
มันล้างยากเหรอ
มันไม่ล้างยากมันไม่อร่อย
Nina, you leave the
เว้ย
those ones.
No they the someone pick they not get it.
Oh, okay.
จริงเหรอ
อืมเขาเขาก็มาเก็บแล้วแต่เขาไม่เอาขามันมาทางนี้พี่ราชา มันเยอะอยู่ อย่าไปเอามัน ดอกใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยนะคะ
อุ้ยถ้าแดดออกพี่ชอบเลยเนี่ย เออ
เดี๋ยวตรงโน้นมันจะเยอะไปข้างหน้า
อันนี้บานไปเหรอ
บานไปไม่เอา
มันย่างกินอร่อยนะฝรั่งอ่ะ
อืมใช่นี่นี่นี่ดอกนี้อย่าเอา
อันนี้ใช่ไหม
นั่นดอกตูมดอกหนึ่ง เห็นไหมอย่างนั้นเอาได้อยู่ นะ มันไม่สวยอย่าไปเอา มันเข้าไปข้างในโน่น อีก เนี่ยสามดอกนี่ พี่นัชชาเพลินเลย
โอ้โห สนุกออกกำลังกายด้วย ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็เพลิดเพลินมากเลย
พา
โอ้โห
พา พาคนมาออกกำลังกาย
ไม่คิดไม่คาดไม่ฝัน
ได้มาเก็บเห็ดใช่ไหม
ว่าจะมาเมืองนอก ปกติเก็บ บ้านนอก
มาเก็บเมืองนอก ที่เข้ามาเลย อันนี้เอารถเข้ามาไม่ได้ หญ้ามันขึ้นยาวมันจะมีไหมเนี่ย โอ้ยนี่น่ะใส่รองเท้านี่มา
ปูรองเท้าเปียก
รองเท้าเปียกเลย
เออ ไม่เป็นไร ดีนะไม่ใส่รองเท้าแตะมา
เออ ดีนะน่ะ อุ้ยมันแก่แล้วพี่ ดูดิ เนี่ย มันแก่แล้ว
ปูน้ำค้างสุดยอดเลย
ใช่ มันแก่แล้ว
เออ นี่แก่แล้วว่ะ
มันแก่เห็นไหม
อุ้ยเสียดาย จริงๆมันไม่แก่นะ
มันแก่
แค่มันดำ
มันแก่แล้ว
ดอกมันเล็กเหรอ
มันเนี่ยว่ามันแก่พี่
ไหนดูอ๋อ มันผอมแล้วเนาะ
ใช่
ว้าย มันผอมหมดเลยดู
ใช่ เราไม่มาเก็บเมื่อวานนี่ไง จริงๆมันต้องมาเก็บเมื่อวานดูดิ แก่หมดเลยพี่ โอ้เสียดายมากเลย
อู้ตาย
เนี่ยเนี่ย ดูดิ
โอ้นี่นี่นี่
มันเสียดายมันแก่เนาะ
นี่นี่ดูดอกนี้
ฮะ เสียดายอ่ะ
ขาวจั่วเลย
โอ้ยเสียดายถ้ามาเก็บเมื่อวานพอดีเลยเนาะ
แต่ก็ not too bad นะ
น่าจะแบบใช่ไหม
เออ
ถ้ามาเก็บเมื่อวานนี่จะพอดีเลย หาเลือกเอา
เออ แต่ถ้ามันแก่มันแดงแดง
หาเลือกเอา
อ๋อนี่ที่เข้าไปลดราคานี่นี่
เออ สงสัย
เนี่ยดอกแต่มันดอกใหญ่มากเลย
ใช่ อู้ยมันแก่เต็มเลยอ่ะ เสียดายมากเลย
แต่พี่ก็ได้อยู่ มันเป็นพันธุ์แบบ บานเร็วมั้ง
ไม่ไม่มันเออมันออกตั้งแต่เมื่อวานน่ะ
อ๋อมันวันเดียวเก็บเลยนี่
ใช่ มันมันเดียวเก็บไงพี่
อ๋อ พี่ไม่รู้นะนี่
มันเดียวเก็บ ถ้าไม่เก็บมันจะแก่อย่างนี้แหละ แสดงว่าเมื่อวานไม่มีคนมาเก็บ เนี่ยทางนี้พี่ นี่ค่ะ
อ๋อน้ำข้างมันข้างอย่างนี้สมพอมันเกิด
ใช่ เนี่ยมันกำลังเกิดเล็กๆเห็นไหมเนี่ย หาเอาเล็กๆดีกว่า แก่ๆมันแก่แล้ว เสียดายมากเลยเนาะ ถ้ามาเมื่อวานได้เยอะเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ถ้ามาเมื่อวานได้เยอะ
ดอกไม่ค่อยสวยเลย
อืม
ว้ายดูนี่สามดอกรวมกัน
อืม มันแก่ เสียดายมัน โอ้มันแก่หมดเลยอ่ะคุณพี่ โอ้ยถ้ามาเมื่อวานนี้พอดีเลยเนี่ยเนี่ย
นี่พี่ได้สี่ดอกรวมกัน
เออ ถ้ามาเมื่อวานได้พอดีเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่ได้เว้ย
อย่าเอาพี่
แต่โอ้ถ้ามันแก่ปุ๊บขามันจะผอมเลยนะ
ใช่ ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งไม่เอาไม่เอา
เออไม่เอา
<coughs> อุ้ยเมื่อวานไม่มีใครมาเก็บ แสดงว่าเมื่อวานไม่มีใครมาเก็บ อืม ดูดิ ถ้าเรามาเมื่อวานนี่พอดีเลยเนี่ยพี่อะ เอ้ยเมื่อวานนี่นะพาเลยมาก็ดี เสียดายมากเลย
ไม่เมื่อวานเราก็ไป มาจากไทยเฮียกันตอนที่
เออใช่เนาะ เมื่อวานมาจากพาเฮีย ดูพี่ณชานุ่น
แฟนพี่อ่ะ พี่ทำงานคอมพิวเตอร์ใช่ไหมล่ะ
จ้ะ จ้ะ
เขามีวันหยุดเยอะมากเลย
เหรอ
คือถ้าพี่บอกว่า darling ฉันจะไปอังกฤษหรือไปอะไรอยู่
อืม
เวลามาหกอาทิตย์
เออ
เขาก็เขามีวันหยุดเยอะมากเพราะว่าเขาทำแทนคนเวลาคริสต์มาสอะไรเนี่ย พวกที่มีครอบครัว
อืม
โอ้ยดูดอกมันสวยมาก
โอ้ยถ้าเรามาทันพวกที่มันแก่เมื่อวานนี่นะ โอ้ยอย่างนั่นพี่ณชาดอก
โอ้ยตอนนี้พี่จะเป็น
ดอกตุมๆ เนี่ยมันแก่หมดแล้ว มาสาย ไม่แก่หมดเลย แก่หมดเลย เสียดาย ฮะ ฮะ มาทางนี้คุณพี่ ทางโน้นไม่ค่อยมีหรอก โน่นพี่ณชาเดินใหญ่เลย พี่ณชาเดินใหญ่เลย เดินหาเห็ดใหญ่เลย ได้ไหมบ้างบ้างไหมน่ะไปทาง ทางนั้นอ่ะ นี่หนาไม่เคยเดินไปทางนั้น มันแก่อะ
ได้ได้ตุมตุม
เสียดายมันแก่หมดเนาะ ถ้าเรามาเมื่อวานเต็มเลยแหละเนี่ยพี่เก็บไม่ทันเลยเนี่ย ดูสิมันแก่หมดแล้วเนี่ย ดอกแก่
บางทีมันก็ลอดสายตาคนนะ
ใช่
ถ้ามันยังเพิ่งขึ้นอ่ะ
เพราะว่ามันมันหญ้ามันสูง
อืม เราต้องเดินไปใกล้เลยถ้าดอกตุมๆอ่ะ
ใช่ใช่ ต้องคลี่ดูในหญ้า ทีไม่ อืม
เนี่ยเต็มเลยโอ้ยเสียดาย
เนาะ
โอ้โหพี่ไม่เคยรู้เลยว่าวันเดียวมัน
วันเดียวพี่มันจะแก่เลย
ต้องรีบเก็บเลยใช่ไหม
ใช่ ถ้ามาเมื่อวานได้เต็มเลยนะเนี่ย เพลินเลยคุณพี่ทัชชา พี่ทัชชาเต็บเห็ดเพลินเลย
หาจะรู้เลย
ฮะ
หาจะรู้แหล่ง
หาอะไรนะ
หาจนรู้แหล่งว่ะ เดี๋ยวบางอันมันก็อวบอยู่นะ
ค่ะ เมื่อก่อนไม่รู้หรอก
อ๋อ
farm manager บอกเขา
ดูสิ มันจะฝังอยู่สามสี่อันเนี่ยอวบยังแข็งๆอยู่เลยแต่ถ้ามัน
เออ
มันมัน
มันก็กินได้แหละพี่แต่
มันกินได้มันไม่บานมาก
แต่พูดถึง
ไม่ไม่พี่พี่พี่แยกถูกแล้ว
เหรอ
ถ้าไหนบานจนข้างล่างแป๊บแป๊บอ่ะ
อ๋อ
ข้างล่างเบนๆน่ะเราใช้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
แต่ข้างล่างอ้วนๆอยู่อ่ะมันได้อยู่
อ๋อแยกถูกแล้วใช่ไหม
เออ เพราะเราชอบกินแล้วเราก็รู้
เออใช่
เนี่ยข้างบนฝรั่งมันยังเก็บขายอยู่พี่เห็นอยู่
เหรอจริงเหรอ
เออมันไม่ใช่เก็บขายแต่ที่เขาขายอยู่ในไอ้เบนๆในถาดอะไร
ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะใช่ไหม
เออมันก็แผลกๆมันก็ยังเอาอ่ะ
อืม
พี่ยังว่าโอ้เห็ดเก่าแล้วมึงเอามาขายทำไมวะ
เออ แต่นี่นานี่นาเก็บ
นี่มันลดราคาถูก
ถ้านี่นาเก็บนี่นาจะเอาแต่ขาวๆไงพี่
ๆก็เราเห็นทุกวันเนาะถ้าเป็นคนเขาอดอยากเขาก็เอาหมดเลย
จ้ะ ไม่แล้วแล้วนี่นาเก็บไม่เป็นด้วยอยู่เมืองไทยไม่เก็บนะพี่
เอาพี่ไม่รู้จักหรอกเมืองไทยพี่ไม่ค่อยไม่ได้ไปมันไม่รู้หรอก
เอออยู่เมืองไทยไม่เคยเก็บเห็ดเลย
โอ้โหดูสิเนี่ยสะโอนไอ้สโต๊กมันเนี่ยเนี่ยฮักดูมันก็ปอกเลย เวลามันกิน
เออ ถ้าฝรั่งมันเก็บนะมันจะเอาแต่ดอกมัน มันไม่เอามันไม่เอารากเอ๊ะ
รากมันเหลือเลย
มันไม่เอาเลยพี่ฝรั่งอ่ะ
เอียนหัวชนปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ฮะ
ไอ้ไอ้ห้องนอนเอียนหัวชนปึ๊กปึ๊กมันสูงเนาะ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ไม่มันไม่รู้จักมุดไงไอ้ห้องนอนที่มันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อมันจะลบ
เออ
เหรอ
แล้วนี้
โอ้ แกนอนหลับไหมน่ะ
หลับเอียนเลยเหรอถ้าเมาหลับเป็นตาย
เหรอ
แต่นี่พี่จะบอกว่า
เนี่ยดูสิเสียดายมันดูดิสิพี่
เออ
แห้งหมดแล้ว
พี่ก็เอาโอ้โหอยู่ได้แต่ดอกสวยๆเออไอเสียดายดิ
นี่นี่หนาเอาแต่ดอกสวยๆ เสียดายมันดูดิ
เออ
โอ้พี่นัชชาก็ได้เยอะนั่นน่ะ
ได้เยอะแต่พี่อะไรพี่ก็เอาเนาะ <laughs> พี่เสียดาย
<laughs> ทิ้งมันไปเถอะ
เลิกเก็บครั้งแรกไม่เป็นไรหรอก มันสนุกดี
เออ ทิ้งไปเถอะ
ไม่เดี๋ยวพี่ไปล้าง เดี๋ยวเราก็ตำพริกเค็ดก็ได้ของมุ่นๆอย่างนี้
นี่นี่ดอก
ตำน้ำพริกเค็ด
นี่ดอกหนึ่งพี่
เออ เนี่ยตำน้ำพริกเผ็ดก็ได้เนี่ย
โอ้ตำได้ทำเขาเรียกซุปมะเขือไอ้ยซุปเห็ดใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่พริกเผ็ดต่างหาก
อ๋อเหรอ
ซุปก็ซุปต่างหาก
อ๋อเหรอเอาไม่เหมือนกันเหรอพี่
เออ โอ้ยคนจริงๆแล้วคนอีสานน่ะไม่รู้
อืม
เอ่อวิธีทำอาหารเท่าคน เอ่อพี่น่ะมันอยู่ระหว่างภาคกลางกับ
พี่นี่หนาอีสานจริงแต่ไม่ได้โตอีสานไงพี่พี่ตาชาใช่นี่หนาไปโตกรุงเทพมากกว่าอยู่กรุงเทพซะมากกว่า
เลย เออ
เห็ดนี่ไม่เคยหาเลยหน่อไม้ไม่เคยหาเลย
เออ
มาอยู่นิวซีแลนด์หาเฉย
ก็ดีแล้ว มีที่ให้หาสนุกจะตาย
จนน้องๆมันบอก เออ
หามันไม่เหมือนกันดิ
จ้ะใช่
โอ้ยนี่ไม่เอาหรอก
อย่าเอามันเลย
เออ
จนน้องๆบอกว่าอะไรมาอยู่นิวซีแลนด์หาเห็ด เป็น
โอ้ยคนเขาอยู่สวีเดนเห็ดแพงด้วยเห็ดอันนั้นน่ะ
เออใช่
เห็ดพวกนั้นเห็ดแพงด้วย พวกสวีเดนเขาไปหาเป็นล่ำเป็นสัน
เนี่ยพี่ นี่เอาได้
หาขายกัน
เอาได้
อืมเยอะเลย
เอาได้ตรงนั้นอะ
ไม่ดอก
เสียดายมากเลยมันเหี่ยวหมดเลยอะ ดูดิ โอ้ ถ้ามาเมื่อวานได้อย่างเยอะเลยนะเนี่ย โน่นดอกหนึ่งพี่นัชชา นู่น
น้ำค้างกำลังดีเลยนะ
จ้ะน้ำค้างกำลังดี ช้า
ถ้าตรงไหนซากมันเคยเก่ามันก็ เกิดอันนั้นแหละ
เออ มันจะเกิดทุกปีตรงเนี้ย
คนญี่ปุ่นมั้งที่หาคนอื่นเขาก็ไม่หา เขาก็หาช่อที่เขา
คนญี่ปุ่นใช่ใช่ ใช่จะคนญี่ปุ่นเหรอมาหาฝรั่งเขาก็มาพี่แต่เขาเอาเจ็ดแปดดอกเขาก็พอ เขาเอาไปพอกินมื้อเดียวไง
เออแต่มันก็มันก็ไม่น่าห่วงเพราะว่ามันไม่ได้ลาสลองใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เออมันก็ต้องเก็บออก
ใช่ ให้ดูอากาศตอนเช้านะคะ นี่พี่รัชชาเก็บเห็ดเพลินเลย อากาศตอนเช้า
นี่ไงส่องส่องหน่อย
อืม
ส่องนี่ นี่แป๊บเดียวได้วันนี้มา
อืมดู ดูพี่รัชชาเก็บ
มาไม่ทันถ้าเมื่อวาน มันแก่เกิน
นะ
ทิ้งไปตั้งเยอะ นี่แหละเอาแม่นี่
เสียดาย ไหน
นี่
มันแก่ไหมอะแล้วแต่พี่
เก็บครั้งแรกก็เอาก่อนแหละ
แก่ไหม ฮะ
<laughs> ดอกยังโอเค โอเคอยู่
โอ้พี่รัชชาได้เก็บกระป๋องเลยนั่นน่ะ
เห็นก็ happy เห็นก็ happy แล้วเนี่ย
เห็นแล้ว happy แล้วใช่ไหม
เออ
เห็นดง
วันนี้ไม่ได้ผอมพูด
เห็นดงแล้วก็ happy เลยใช่ไหม
ได้ออกกำลังกายด้วย โอ้โหไม่ธรรมดานะ
พอยที่พี่รัชชานะคะ
หอบแฮกๆเนี่ย
เห็นไหมแค่นี้
เออ
มาทุกวันนี่หนาก็มาทุกวันเห็นไหมพี่เห็นไหม มันก็สนุก
Good exercise too.
Good exercise she say.
The grass is very long. It's um, hard to see the mushroom.
เออ Not hard but uh, they
You know, um,
they to die.
you came yesterday. He came back.
ที่เลขเดชีเซ่ too many we not get too
Yeah.
Too many too many old.
many we not too
Too old, yeah.
Yeah, too old. If we
The rain spoiled them.
if we come yesterday, it will be okay. Uh, take me go over there. I see over there small.
Yes, I dri- just drive over.
มา มาพี่ มา ขึ้นมานั่งดิ
Well, why you?
ได้เหรอ
ได้ได้ขึ้นมานั่ง เดี๋ยวให้แกพาไปตรงนั้นเห็นอยู่สามสี่ดอก
ได้ได้พี่เบียดอ่ะ
เนี่ยแล้วนะ เห็นอยู่สามสี่ดอกอ่ะกระเป๋าพี่นู่นตรงนู้นอ่ะเอาโอเค
Is that it?
yeah yeah stop there stop there นั่นเห็นไหม
เออไวไว
ตรงนู้นก็มี
อืมบริการ
บริการถึงที่แก่ไปไหมอ๋ออันนั้นเรามาเอาแล้วมั้งนี่แก่ไหมพี่
เออ เออลงคนอื่นมั้งเนี่ยอันนี้โอเคอยู่
โอเคไหม
อันนี้ไม่เอา
นั่นนั่นดอกหนึ่งพี่เยอะช้าใช่ไหมโอแก่แล้วไม่เอานู่นมันอยู่ตรงนู้นไม่เอาพี่ทางนี้
ไม่พี่ว่ามันไม่ได้แก่หรอกมันถูกน้ำฝนแรงใส่
เออใช่คงจะใช่
มันมันเปียกน้ำฝนมันมันเม็ดใหญ่ๆมันก็มันซ้อมใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่ใช่
เหมือนเราล้างอ่ะ
น่าจะเป็นไปได้
ของมันอ่อน
เห็นอยู่ดอกหนึ่งตรงนี้หนึ่งพี่นาชาดอกหนึ่ง
ให้เยอะ
ให้พี่นัชชาเป็นคนเก็บ
นี่ถ่ายแกะด้วยนะคะ
นี่แกะค่ะ
แกะอยู่ข้างล่างดูหันมา
หันไปทางพี่นิชา
ดู แกะอยู่นู่นกำลังจะเก็บนี่ดูเห็ดอยู่นี่โอ้โหอะไรจะชีวิต
มองใหญ่เลย ชีวิต slow life
ธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้ดูสิฮัลโหลมันบอกว่ามึงมาอะไรกู <laughs> ของกิน
Slow life
เห็ดผสมขี้แกะ
ผสมขี้แกะ
เป็นปุ๋ยนะคะ
จ้ะแกะก็กินหญ้านี่แหละพี่
แกะมันก็กินหญ้าตรงนี้แหละเอา
นี่แกะไม่อยากจะเอาเลยอะ
เอามาเอานั่นไงล่ะเล็กดอกเล็กไง
ไม่เอา แก่ไหม
เออไม่ดอกเล็กอยู่โอ้โหนี่ตูมด้วย
อ่ะเหรอ
เห็นไหมนี่
โอ้ยมัน
ตูมตูม
ดุมเหรอ
ตูมแต่ว่ามันนี่ไง
อ๋อใช่ใช่พี่นัชชาเพลินเลยเฮ้ยเพลินเลยเฮ้ย
โอ้โหมีจริงนะนั่นน่ะโอ้โหดอกนั้นสวยเลยขาวจั๊ว
นี่ แสดงว่ามันโดนโดน
โอ้โหขาวโอ้เลยโอ้ไหนล่ะสโต๊กโอ้เยี่ย
โอ้
โอ้ my god มันหักมันหัก
มันหักมันหัก
มันหักของมันเองแหละ
ใช่ปะพอละไม่ลงข้างล่างละกลัวเพื่อนเหนื่อยพี่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยหรอกจริงๆแล้วพี่ก็ชอบแต่ว่าคนก็จะรอเราไหม
จ้ะปะไปเถอะน้องตู่ขับสิบโมงเนาะ
เออ
เสียดายไม่ได้พาไปไอ้ไอแลนด์นี่ดอกหนึ่งพี่
ไม่อยากจะทิ้ง
นั่นดอกนี้ได้อยู่ยังไม่แก่เท่าไหร่ พี่เพลินเลยเว้ย พี่อยากได้สโตกมันใช่ไหม
อืม
เอาสโตกมันก็ได้ปะ นี่มาตอนเช้าเช้า ได้เยอะเหมือนกันนะนี่เห็นไหมเต็มเลย
เออ
เต็มตะกร้าเลย
โอ้โหเนี่ย สุดยอดเลยเมืองไทยยังอิจฉาเลย จะเล่า
แต่เห็ดอันนี้แพงที่สุดนะแพงแพงนะอยู่ในเอ่อในซูเปอร์มาร์เก็ตอะพี่ พี่เคยเห็นไหมแพ็คเล็กๆอะสามเหรียญกว่าน่ะ เอาไหมเนี่ยพี่ธัญชา เอา
จะถามพี่ <laughs> ไม่เห็นเลยบอกเอาแล้ว
เอาไหม แต่ดอกนี้โออยู่
โอ้เอาสิ นี่
อืม
ไม่เอาได้ไงดูวิธีถอน สวยงามมาก
<laughs>
เป็นแล้วนะคะเป็นแล้ว
เป็นแล้วใช่ไหม
เออ
รู้สึกจะแก่แล้วล่ะพี่เนี่ย
เออแต่อันนี้นิ่มถ้าจับดูมันนิ่มเพราะว่ามันถูกน้ำฝนไงอ๋อมันเละนี่ไง
นิ่ม อ๋อ มันเล็บแล้วทิ้งไปเหอะ
เออ ถ้ามันถอนขึ้นมาได้
โอ้ตะกร้า
โอ้ my god
มันถอนขึ้นไม่ได้ก็เอาใช่ไหม
เออ มัน
พอละ เหนื่อยแล้วคุณพี่
ไม่เราขึ้นมอเฉย
ดู ไม่เอาอันนั้นอะ
นี่แหละ โอ้สตุก
เหรอ
ก็ยังโอเคอยู่
ยังโอเคอยู่ใช่ไหม If I go with you I not I not I not get the same her because the say too old but she get all <laughs> มา เอาไว้ข้างหลัง จะได้มีที่นั่ง
เดี๋ยวมองดูก่อน
มาดู มีไหมไม่มีหรอกพี่มา
เออ
โอเค
Okay.
let's go yep let's go
ร้อนแล้ว
driver มา driver เพลินไหมพี่
เพลิน
โอ้ถ้าพี่ทัชชาอยู่ใกล้ๆนี้จะชวนมาเก็บ
โอ้กูดออกกูดกูดเอ็กซ์ไซส์ที่
ประจำ อืม
ตอนนี้ร้อนด้วย
ร้อนแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ถาม
กลัวหนาว
ไม่เห็นลุงแกใส่เนาะ
เออ สับสับ
เห็นลุงแกใส่
เดี๋ยวนี่หนาไป open gate ก่อน
มาพี่ open ก็ได้พี่ออกง่าย
อ่ะ open ใช่ไหม open เป็นไหม เป็นไหมพี่ แน่ใจนะ มีคน open gate ให้แล้ววันนี้ <laughs> มาคุณพี่ โอเค now
See, dig a, he dig a lot of dirt away from there to make
Mister Hello. อืม
<coughs>
What they make?
Oh, to make more space, more room. I don't know what they will do with it. I do not know.
อ๋อเนี่ยเอ้ายังไม่ขึ้นเลยเงือดไหล
ไม่เป็นไร <laughs> รถซิ่งรถซิ่งมา
รถซิ่ง
มาจะหันไปทางไง
เออ
เออ
กลับแล้วนะคะ พี่ชัชชาเหนื่อย เหนื่อยแย่เลย พาพี่มาผจญภัย
อ๋อไม่เหนื่อยสนุกสนุก
สนุก
Hi, Dave.
Good exercise
อาย
Yeah,
<laughs>
I'll give that a miss today.
โอ้ได้ออกกำลังกายแต่เช้า
ออกกำลังกายใช่ไหม
นี่กูดนะเนี่ย
พูดไป
เออเหงื่อออกเนี่ยเพราะว่า
นี่แหละนี่นาก็จะมาเก็บอย่างนี้แหละพี่ที่ตากออกกำลังกายไง
อืมได้เหงื่อเลยอะ
อืมเออไม่เหงื่อเลย
อู้ได้เหงื่อตอนเช้าเลย ดีมากเลย
ได้ไหม ดีไหม
สดชื่นเพราะว่า
กลับไปอาบน้ำพอดี
ไม่ขับไล่อ่าแอลกอฮอล์ในตัวเมื่อคืน
เออ ใช่
<laughs> ดื่มไวน์ไปสองแก้ว
พี่อะ เออเหรอ
อันนี้ปิด gate ให้เขาใช่ไหม
ไม่ต้องจ้ะ
เอาเลย
เอาหมดเลย โอเคเห็นไหมนกตัวเบลเลอร์เลยนกอะไรเนี่ย
เขาเขาอะไรนะ
อ้าวนกอะไรวะ What what the name of the bird?
Oh, I forget it.
นั่นไง bamboo นี่น่ะไปเอาต้นหนึ่ง
อ๋อ
ดอกไม้
Oh, I forget the name.
จะได้ไม่ ได้พาไปไอร์แลนด์เนาะเออแต่ว่าไปกับพี่นิชา นิชาน้องตู่ไม่ได้ไปด้วย
Kukepa, something like that.
คุกเก็ต
No, Kukepa.
คลุก คลุกครับป่ะ
I forget it.
คุกแคป
Something like that.
คลุกครับป่ะ
อ๋อ นี่อากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้อากาศตอนเช้า ปกติที่นี่มันก็จะมีแสดงว่ามีคนเก็บแล้ว
เมื่อกี้เราเห็นอยู่ตามทาง
Where we where I get before I remember
Up then, up to the next house.
up there.
แกจำแกจำเก่งกว่าเราอีก
อ๋อเออใช่
<laughs> Are you good remember เลยนะ
<laughs> You good remember.
เออ you must have to be I for her too <laughs> long time
I think it was here somewhere, I think.
You think so? I think somewhere here.
เอ อ
Yes, there it is.
Here.
เออมามาพี่ไปเก็บเอง
อ่ะพี่นชาไปเก็บไป ระวัง
ไปเก็บไปเก็บ
โอเคนะ เห็นดอกดอกหนึ่งอยู่ตรงถนนค่ะ พี่นชาจัดการเลย
อันนี้สอง
สองใช่ไหม พี่รถข้างหลังนะ อย่าเพิ่งข้ามมา อ้าย
อันเล็กๆกำลังเกิดแต่มันน้อยโพด
เหรอ เดี๋ยวมันก็มีอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีก ขึ้นอีก อืม ไป โอเค we go.
รถกอล์ฟนี่มันก็สะดวก
อ่ะ
ในหมู่บ้าน
พาคนแก่มาออกกำลังกาย
<laughs> โอ้สนุกสนาน
อืม enjoy พี่
enjoy
เป็นไงบ้างมาบ้านที่ไหน happy ไหม
เออ happy มาก happy
เมื่อก่อนยังยังรู้จักพี่พี่ทัชชาไม่ดีนี่หนาก็ไม่กล้าพูดด้วยเนาะเห็นพี่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่อ่ะเกรงใจ
<laughs>
แต่ตอนนี้รู้นิสัยละ
เออ พี่เป็นคนสนุกสนาน
ชอบสนุกสนาน นี่หนาก็ชอบสนุกสนานพี่ ตรงไหนเสียงดนตรีขึ้นอ่ะโอ้ไม่ได้เต้นอย่างเดียว Good weather today. อ่าน่ะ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  She will go island with us. Oh, but uh but um to she she will come go back ten o'clock because she must go to
Yeah.
take the boy back home.
Okay. Mm-hmm.
สะดวกไหมล่ะ ถ้าอยู่มีงานต้องทำก็ไป
ได้ไม่เป็นไม่มีปัญหาพี่นี่หนาก็ไม่ได้ทำอะไร
เออ
ก็จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กเก็บกวาดบ้านพี่
ไม่ต้องเกรงใจพี่ก็แบบ
ไม่ไม่